อ่า ยกมัน อ่ะ
ไม่ต้องเดี๋ยวนกจ่ายให้เอง กล้องกล้องนกมี
เลิกกัน
โอ้ยได้มาจะไม่เอาหมดเลยหมอเรา
มัดเย็นครับ ถ่ายแล้วถอยสไลด์เลยอ่าถ่ายเสียงนั่นแหละถ่ายแล้วสไลด์ออกจ้า โมทนาบุญด้วยนะฮะ ก็เมื่อสักครู่นี้นะเป็น สารวัตรปราบปรามนะฮะจากสภ.กาญจนดิษฐ์นะฮะ
ถอดหมวกก่อนแล้วเนาะ ผู้หญิงสไลด์ออกเลยครับ
กดวิดีโอไว้เลยค่ะกดวิดีโอไว้เลย กระเป๋าไว้ข้างหลังกระเป๋าไว้ข้างหลังเอาน้ำขึ้นเอายกน้ำขึ้น ยกน้ำขึ้นค่ะ อย่าลืมถอดรองเท้านะคะ ถอดรองเท้าด้วยนะคะ แนะนำให้กดไปวิดีโอนะจะได้ฟัง เดี๋ยวยกน้ำขึ้นนะ เดี๋ยวยกน้ำขึ้นนะคะ ถอดรองเท้าด้วยนะคะแล้วยกขึ้นนะคะ
ที โอ วี ออกออกขวาเลยนะครับ ที โอ วี หลวงตาออกมาแล้วนะครับหลวงตาออกมาแล้วนะครับ ชิดเส้นขาวนะครับชิดเส้นขาว เวลาหลวงตาผ่านยกน้ำถวายหลวงตานะครับชิดเส้นขาวนะครับชิดเส้นขาว หลวงตาไม่รับปัจจัยนะครับหลวงตาไม่รับปัจจัยนะครับแจ้งให้ทราบครับ
เดี๋ยวยกน้ำขึ้นนะคะยกขึ้นนะคะ
ถอดรองเท้านะครับถอดรองเท้าถอดหมวกเลยนะครับรองเท้าหมวกถอดเลยนะครับ
อย่าลืมถอดรองเท้า เดี๋ยวยกขึ้นนะคะยกขึ้น แนะนำให้อ่าน
ถอดรองเท้าถอดหมวกเลยนะครับรองเท้าไว้ด้านหลังเลยนะครับรองเท้าไว้ด้านหลังเลยนะครับ เวลาหลวงตาผ่านยกน้ำถวายหลวงตาเลยนะครับเวลาหลวงตาผ่านยกน้ำถวายหลวงตาเลยนะครับผม นั่งเลยครับนั่งเลยครับด้านหน้านั่งเลยครับผมนั่งเลยครับ
ถ่ายเป็นวิดีโอไว้
นั่งชิดเส้นขาวนั่งเลยครับด้านหลังนั่งเลยครับผมนั่งเลยหลวงตาพาผ่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาหลวงตามาแล้วยก
เพื่อความเป็นสิริมงคลนั่งต่อกันเลยครับหลวงตาจะได้เคาะศีรษะให้นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับนั่งรอยต่อกันเลยนะครับผม
เดี๋ยวยกขึ้นแบบนี้นะคะ อย่าลืมทอดรองเท้า
พี่ชี่ถ่ายรูปไปที ถ่ายรูปไปที
มีอะไร เอาออกไม่ไม่ได้เอาเลย
เอาไว้ข้างล่าง
ไม่ ไม่ได้ไม่ได้ เอาออกเลยซะไม่งั้นหลวงตาไม่เคาะให้ โอเคครับ ดูข้างล่างทำแบบนี้หมด มีโฉนดมีอะไร
นั่นตึ๊กนี่มัน ถ่ายรูปได้ไหมอ่ะ
อะไรครับในถุง นม นมอะไรบ้าง
เอาออกข้างนอกเอาเอาแกตุ้งกันเลยนะ เขาก็ถ่ายรูปไปเราได้ไหมอ่ะ
ด้านขวาเร่งความเร็วนะครับรถด้านขวารถเก๋งนะครับ ความเร็วนะครับรถตู้เร่งความเร็วนะครับรถตู้ ตู้เร่งความเร็วนะครับรถตู้รถเก๋งเร่งความเร็วครับเลนขวาครับ เจ้าหน้าที่กู้ภัยด้านหลังช่วยอำนวยความสะดวกด้วยรถเลนขวาเร่งความเร็วเลยครับผม ถอดรองเท้านั่งให้เรียบร้อยเลยครับถอดรองเท้านั่งให้เรียบร้อยเลยครับ เวลาหลวงตาเดินถวาย น้ำหลวงตานั่งครับ
ครับขยับขึ้นมาอีกครับ
หลวงตาไม่รับปัจจัยนะครับ
ขยับขึ้นมาเลย
แจ้งให้ทราบโดยทั่วกันครับ
โอเคครับโอเคครับสวยครับ
ขวาเร่งความเร็วนะครับรถเลนขวาเร่งความเร็วครับรถเลนขวา
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
นั่งให้เรียบร้อยเลยนะครับรองเท้าถอดไว้ด้านหลังนะครับกระเป๋าตังค์ไว้ด้านหลังนะครับ รองเท้าถอดหมวกกระเป๋าตังค์ไว้ด้านหลังเลยนะครับผม หลวงตาไม่รับปัจจัยนะครับแจ้งให้ทราบนะครับผม ขอบพระคุณครับ
อะไรครับป้ายทะเบียนไม่เอานะครับไม่ได้ ไม่ได้ครับ
รถด้านขวาเร่งความเร็วนะครับรถด้านขวาเร่งความเร็วหน่อยครับผมรถด้านขวา
สาธุสาธุ
อย่าเลยเส้นขาวนะครับอย่าเลยเส้นขาวนะครับอย่าเลยเส้นขาว รถด้านขวาเร่งความเร็วหน่อยครับรถฟอร์ดสีดำเร่งความเร็วหน่อยครับฟอร์ดสีดำฟอร์ดสีดำเร่งหน่อยครับฟอร์ดฟอร์ดฟอร์ดสีดำเร่งหน่อยครับฟอร์ด หลวงตามาถอดหมวกด้วยครับถอดหมวกด้วยน้องหมวกสีดำถอดนะครับผมครับ เอาด้านหน้านะครับหลวงตาผ่านมาถอดหมวกด้วยนะครับถอดหมวกถอดรองเท้าให้เรียบร้อยครับ ถอดหมวกถอดรองเท้าให้เรียบร้อยนะครับนั่งให้เรียบร้อยครับ ถอดหมวกให้เรียบร้อยครับน้องหมวกเสื้อหมวกขาวถอดเลยครับหมวกขาวหมวกเหลืองถอดเลยครับหมวกหมวกหมวก เอาระบายระบายรถหน่อยรถ ambulance มารถ ambulance มาระบายหน่อย